ส่วนอย่างแรกเลยค่ะอันอยากจะแนะนำนะคะเป็นสินค้าจากบริษัทเรานะคะ YT Crypto นะคะ Management นะคะนี่นะคะทุกท่านที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นผลไม้แช่แข็งนะคะนี่นะคะมีทั้งสับปะรดนะคะมังคุดนะคะทุเรียนแล้วก็มะม่วงนะคะสินค้าทุกอย่างนะคะทางเรา ได้นำส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าทุกคนสนใจยังไงสามารถติดต่อทางบริษัทเราได้นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวอันขอแนะนำนี่เป็น signature ของทางประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะตัวเนื้อนี้นะคะมาจากจังหวัด ชิซูโอกะนะคะเนื้อวัวตัวนี้จะเป็นเนื้อวัวเกรดพรีเมียมนะคะทางเชื่อว่าทุกท่านคงได้รับชมรับชิมกันไปแล้วนะคะเนื้อวัวตัวนี้นะคะทางญี่ปุ่นเขาเลี้ยงดีมากๆเลยนะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าวัวของทางญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่ เลี้ยงอยู่ในฟาร์มอย่างเดียวนะคะแต่เรายังให้ทานทั้งเบียร์แล้วก็ให้ฟังเพลงด้วยนะคะเนื้อเลยออกมาทั้งอร่อยแล้วก็รสชาติดีเลยทีเดียวนะคะต่อไปนะคะข้าวนะคะ จากจังหวัดฟุกุอิเคนนะคะฮิโกชิฮิการินะคะข้าวตัวนี้นะคะก็ ทางเราจะปลูกบนภูเขาสูงนะคะข้าวเรานะคะจะปลูกในฤดูตลอดระยะเวลา1ปีนะคะทางเรานะคะเลี้ยงด้วย ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศอะไรต่างๆนะคะเนี่ยค่ะดูจากรูปได้จะอยู่ข้างใต้ภูเขาไฟฟูจินะคะเนี่ยบรรยากาศดีแน่นอน
อ๋อคือเอาเนื้ออันนี้มาเลี้ยงอันนี้
ใช่อ๋อใช่ค่ะก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันเลยค่ะตัวผงตัวนี้จะเป็นผงที่โดยให้ข้าวมีรสชาติมากขึ้นนะคะเดี๋ยวลองชิมได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตยกสินค้าให้ดูนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะโฮชิคาริค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะกิฟุเคนนะคะนี่คือเส้นสปาเกตตี้จากจังหวัดกิฟุนะคะท่านใดสนใจ ลองชิมได้นะคะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ
ด็อกเตอร์ไปไหน
ค่ะต่อไปนะคะเป็นชาจากจังหวัดไอจินะคะ เนี่ยค่ะดูได้นะคะทางเราเรียงอยู่ให้เห็นนะคะท่านใดสนใจอยากลองชิมว่าชารสชาติแบบไหนเป็นยังไงสามารถแล้วก็จังหวัดกิฟุนะคะกิฟุแล้วก็ไอจินะคะมีทั้งสองจังหวัดเลยนะคะสามารถชิมได้เลย
อันนี้มันสีเหมือนนี่นั่นดี
ไอจิค่ะ
ของไอจินะคะ
ชาเขียว อันนี้เป็นของกิฟูค่ะ
ค่ะลองชิมได้สามารถทานทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบร้อนได้เลยนะคะชาเขียวเนี่ยค่ะเขาให้ความสนใจมากเลยนะคะเพราะเขาเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆที่บรรพบุรุษเขาได้สืบสานต่อมานะคะว่าเราต้องทำยังไงให้ชามีรสชาติที่ดีนะคะแล้วสามารถบำรุงร่างกายของเราได้อย่างไรนะคะ
แอปเปิลค่ะรสแอปเปิล
นี่นะคะชาแอปเปิลนะคะ
เอานี่ใส่นี่เลย
อ๋อก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นชาแอปเปิลค่ะ
ลองชิมได้เลยนะคะ
ชาแอปเปิลนะคะมันจะปนกันไหมคะ
ไม่เป็นไร
อะไร
ของผม มันยัง
เชื่อว่าทุกท่านเคยชิมชาญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเป็นชาชั้นดีอยู่แล้วนะคะทานเพื่อสุขภาพยังไม่พอท่านผู้หญิงทานก็ยังเพิ่มความสวยความงามต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ฮายาชิไรซ์นะคะจากจังหวัดยามะเคนนะคะเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะจากที่ทำมาจากเนื้อวัวญี่ปุ่นด้วยนะคะตัวนี้นะคะ
สำเร็จรูปยังไงครับ
ใช่ค่ะก็สามารถทานได้เลยค่ะเข้าเวฟสามารถแล้วก็ทานกับข้าวอุ่นๆได้เลยนะคะตัวนี้ค่ะส่วนซาเกะนะคะมาจากจังหวัดชิซูโอกะเคนนะคะตัวเหล้าตัวนี้นะคะมี
ทานได้เลย อ๋อ
ส่วนผสมมากมายนะคะเดี๋ยวเราอาจจะ ได้ลองชิมได้นะคะ
สาเก
ซาเกะค่ะจากจังหวัดชิซูโอกะนะคะ ใช่ค่ะแล้วก็ถัดไปนะคะจากCMPC นะคะ
อันนี้เรามีเห็ด
อันนี้เราเป็นยังไงบ้างคะ
しいたけになります。
ไม่เห็นแล้ว
นี่ตรงนี้ค่ะ
タイではその女神のしいたけと言われており、こちらの先ほどのしいたけをその揚げて、ニンニクと揚げたものがこちらの商品になります。
ต่อไปนะคะรับช่วงต่อนะคะเป็นข้าวจาก MBK นะคะ ดูจากตรงนี้ได้นะคะว่าข้าวมีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ มีข้าวตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะที่แบบผสมทั้งอะไรหลายๆอย่างเหมาะสำหรับ คุณลูกค้าที่อยู่คอนโดมิเนียมใช่ไหมคะกระทัดรัดแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางญี่ปุ่นได้ดูได้ไหมคะ
はい、そして次は MBK グループからとても低いものでコレステロールに
มาพี่ช่วย อันนี้ทานแล้วทำให้ไม่มีไขมัน
気をつけている方はこちらでも大丈夫です。
อันนี้
こちらも
ทำให้หุ่นเพรียวหุ่นดีเหมาะสำหรับผู้หญิง
体をスリムにすることができる女性のために作られたお米です。
เหมาะสำหรับผู้หญิง อ่า
มีโภชนา อาหารสูงคือมีธาตุเหล็กมี
栄養がとても高くて鉄分とかもたくさん含まれている健康のために
ต้านอนุมูลอิสระ เหมาะกับคนรักสุขภาพ
作られた、健康が好きな方ですかね。
อันนี้รวมเม็ด
อันนี้เป็นข้าวผสมธัญพืชก็จะมีงา มี
こちらはその
ข้าวโพดถั่ว
トウモロコシやそのごまなどを混ぜて作られた、その一袋に込めたいろいろな種類の。
สะดวกเวลา
อันนี้จะเป็นบริษัท P&P จะเป็นเจลลี่ผลไม้นะคะทำมาจากผลไม้ค่ะ มีทั้งเลมอน coconut นะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะเนี่ยนะคะก็จะมีหลากหลายรสชาติให้ชิม สามารถแกะชิมได้เป็นเจลลี่ผลไม้ค่ะทำมาจากผลไม้สดเลยนะคะ ของ P&P นะคะ สามารถรับชมรับชิมกันได้เลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวดูขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้ชิมนะคะ
มาพี่ไปถือให้
อ่ะ
เยลลี่ผลไม้
そしてこちらココナッツゼリーもございます。
ชิมได้นะคะ
กินได้โอ้
で、マンゴーゼリーです。อันนี้ก็คือทำมาจาก
ใช่ผลไม้ใช่ค่ะผลไม้เมืองไทยสดๆเลย
ไทย タイのその果物を使って作りました。
อ๋อมันเหนียวเลยเนาะ
เหนียว
เนียวม่วง
ちょっとなんでしょう、食感はเป็นไงบ้างคะรสชาติ
อ่ะ
เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
もちもち。
ค่ะต่อไปนะคะมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เป็นกุ้งตัวโตมากกุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะโอ้โหเป็นกุ้งแช่แข็งเลยใช่ไหมคะ
โอ้ย
เป็นแช่แข็งครับเป็นฟรีเป็นกุ้งแช่แข็งคือว่า
ยกพี่จัด
เป็นกุ้งค่อนข้างสดแล้วก็เอามาทำ steam อะครับพอทำ steam เสร็จปุ๊บก็
อืม
ผ่านแล้วก็ไป chill แล้วก็แช่แข็งอันนี้ถ้าแช่แข็งแล้วเนี่ย
มาพี่จัดช่วยเขาหน่อย
ก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะครับ
อืม
ยกไปเลย
สินค้าตัวนี้
เดี๋ยวยกไปให้ดูหน่อย
ค่ะแล้วอย่างนี้คือ
เดี๋ยวไปกันหนูด้วยนะเดี๋ยวไปกันหนูด้วย
ครับ
แล้วอย่างนี้คือสามารถทานได้แบบแข็งๆอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ที่ลักษณะการชิมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้แค่ปล่อยให้ละลายแล้วก็สามารถแกะแล้วก็ทานได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องไป
อ๋อ
ปรุงรสไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ครับสามารถทานได้เลยคือ
ใครอยาก
ได้ค่ะ
สุกได้ที่แล้วครับ
จิ้มเหรอ
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
นำไปให้
นำเสนอให้กับทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ทางญี่ปุ่นได้ดูได้ไหมคะ
กุ้งนางกุ้งตัวそのエビということでございました。こちらがその冷凍のエビです。
ครับ
อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย
タイのその南
สุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
スラート県のスラタニ県ですね。
อันนี้เจ้าของฟาร์มเอง
でこちらがそのファーム、その工場長の方です。
ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อรังสิตครับ
ランシットさんでございます。
เลยปทุม
ทำไง
ค่ะเดี๋ยวลองชิมดูไหมคะ เดี๋ยวลองชิมดูไหมคะ
<laughs> ครับลองชิมดูไหมครับจะลอง
เดี๋ยวลองชิมดูไหมคะ
โอเค
ทานดูชิมดู
มีการส่งออกให้กับต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะหรือว่าส่วนมากมีต่างจังหวัดต่างประเทศมี
ด็อกเตอร์ครับมาเร็วไปชิม
มันสุดยอดมาก
ด้วยไหมคะ
อย่างตอนนี้น่าจะมีคนรับไปแล้วก็ไปส่งเองนะฮะ
ส่วนไทยの国内で販売をしております。
แต่ว่าอันนี้ผมทำเฉพาะในประเทศอย่างเดียว
その彼はそのまだ国内だけの生産になりますね。
แต่ถ้าสนใจนี้ก็สามารถรับไปแล้วผมส่ง
生産販売になります。で今後は
ส่งได้
ทำส่งออก
そのはい
เดี๋ยวผมจะทำส่งเอง
ต่อได้
海外にも送るように、はい、
ครับ
เดี๋ยวผมซื้อหุ้นเอง
こちらの会社と協力をしてやっていきたいと
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวผมทำส่งเอง
思っております。
ค่ะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะพอชิมรสชาติ
ไม่ต่างจาก
กุ้งก็คือความสดยังคงที่อยู่
ความสดจริงๆ
その新鮮さがまだ残っていてとても美味しいとコメントをいただきました。
สามารถอบอยู่ได้นานถึงเป็นเดือนเลย
เป็นเดือนนะครับถ้าฟรี
月単位で、はい、持つことができますね。
ครับถ้าลักษณะนี้ก็
冷凍することで
เก็บ
まだ
อบสุกแล้วนะ
ไว้ได้เป็น
新鮮さも。
พร้อมทานได้เลยเลยเอาไป ทำจิ้มต่างหาก
はい。
กินเลยกินเฉยๆก็ได้
ครับ
スチームを通ってるので、もうそのまま食べれる状態でございます。
ต่อไปบริษัทต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นโรงงานผลิต สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นโรงงานผลิตน้ำผลไม้ค่ะโดยใช้ผลไม้ไทยๆบ้านเราค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะโดยผ่านนวัตกรรมการผลิตที่อยู่ใน packaging ที่เป็น paper carton นะคะซึ่ง
อืม
มันจะสอดคล้องกับการที่เราเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมใช่ค่ะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็
รักษา สิ่งแวดล้อมนะคะ
Product เนี่ยจะมีคุณภาพสูงอยู่ในอุณหภูมิปกติได้นะคะโดยที่คงคุณภาพได้1
อืม
ปีโดยที่ไม่ต้องใส่สารกันบูด
อืมได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทาง
อ๋อ
ประเทศญี่ปุ่นได้ไหมคะ
便利でございます。
ใช่ค่ะแล้วน้ำของเราเนี่ยมาจากผลไม้สดจริงๆ not from concentrate ไม่ได้มาจาก
その本当に何も加工をしていない果物でございまして、とてもいい評価をいただいております。こちら彼女が今手に持っているものがマンゴージュースです。
จะมี อันนี้เป็นน้ำมะม่วงค่ะซึ่งรสชาติดีมาก
คือขายดีขายดีสุดจะเป็นรสอะไรบ้างคะอันนี้เลย
ก็ทุกอย่างที่เป็นผลไม้ที่มีขึ้นชื่อของประเทศไทย
先ほどその何の味が一番売れてるのかお聞きしたところも、ほとんどたくさん売れているとのことですね。タイのやっぱり果物は美味しいことで有名みたいなので、はい、こちらのような
เนื้อแน่นมากเลยค่ะ
เนื้อมีเนื้อ
色になりますね。
เนื้อแน่นมากเลยค่ะ
ちゃんとその実、果実も入っております。
เพื่อที่เราจะสนับสนุนชาวนาเนี่ยให้สู่สากลนะคะ ก็เลยเอาข้าวพวกนี้นะคะมาสู่ตลาดได้แก่ข้าวที่มีเพื่อสุขภาพ ข้าวตัวนี้นะคะเป็นข้าวมะลิดำหนองคายเนี่ย เราทำขึ้นเนี่ยเพื่อพระราชพิธีในรัชกาลที่10นะคะพิเศษรัชกาลที่10นะคะข้าวตัวนี้ มีประโยชน์มากกับการป้องกันโรคมะเร็งนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชะลอการแก่ก่อนวัยนะคะควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็ข้าวกข43เนี่ยนะคะก็จะมีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะก็เป็นข้าวหอมมะลิ
อืม
ประเภทหนึ่งคือนุ่มกว่าแล้วก็ทางเลือกสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นไดอะเบติก
โอเคได้ค่ะ
ไอตัวข้าวคก43ก็คือ RD 43นี่ก็เป็นข้าวที่นุ่มนะคะข้าวนุ่มนะคะสำหรับคนที่ ทานข้าวนุ่มเหมือนกับข้าวหอมมะลิแต่ว่ามีประโยชน์ก็คือเบาหวานป้องกันเบาหวานเหมือนกัน
ส่งเสริมสุขภาพเรานะคะไม่ว่าจะต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆหรือว่ามะเร็งต่างๆมีมาตรฐาน
ก็มีมาตรฐานของ ทางGMP นะคะแล้ว
GMP นะคะ
ก็ HACCP
โอเคค่ะ
นะคะตรงนี้มาตรฐานสากล
ได้ค่ะก็คือเงินที่ได้มาเกษตรกรเข้าถึงแน่นอนใช่ไหมคะ
นะคะแล้วก็คือได้รับการรับ แน่นอนค่ะอันนี้คือช่วยเกษตรกรจริงๆ
โอ้โหโอ้โหได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนำไปแนะนำทาง
ได้ค่ะ
ทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ
登録されているお米の生産をしております。タイの農産業の中で取られた、収穫したお米です。
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มามอบให้กับชาวนาด้วยเป็น
このあとその
ยิ่ง
販売で得た利益も。
แล้วก็มะม่วงนะครับ แล้วก็เลมอนครับ
อ๋อ
はい、タイのこの果物を使ったココナッツやマンゴーと
อะไรนะคะ
レモンを使用したゼリーでございます。
เลมอน ค่ะผลไม้ทุกอย่างที่นะ โอเคค่ะ
ありがとうございました。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ